สวัสดีพี่น้องครับบรรยากาศเย็นสบายครับผมอยู่กับช่องวันหวัง Channel คือเก่าครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับกา ฝนตกนะครับผมแล้วก็จะพาทุกคนมาอัปเดตคลองไส้ไก่ พืชผักต่างๆในสวนน้ำนะครับผม ขนุนตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ เบิ่งครับผักหวานป่า ผักหวานป่าปี62ครับตัวนี้ พันธุ์ใบแหลมน่าจะเป็นพันธุ์ใบแหลมนะครับผม ส่วนต้นนี้ปี61ครับผมผักหวานป่าปี61โตแล้วนะครับผมได้เก็บกินแล้วนะครับได้แกงแล้วนะครับ61 62ได้แกงแล้วนะครับ ผักหวานป่าที่ปลูกไว้ประมาณ3ปีนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็นต้นใหญ่นะครับ โซนนี้นะครับจะเป็น ลักษณะจะเหมือนโคกนะครับผมก็จะปลูกเป็นผักหวานป่านะครับผมเพื่อ จัดสรรพื้นที่เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดครับผมเอาต้นไม้ พืชผักต่างๆนะครับที่เหมาะกับแต่ละ สภาพดินสภาพพื้นที่นะครับมาปลูก ครับบริเวณโคกก็จะเป็นผักหวานป่าแล้วก็จะปลูกให้เป็นสวนป่านะครับ ผักหวานป่า กำลังงามครับผม ได้เก็บได้แกง ปีหน้าก็ อาจจะ สามารถเสริมรายได้เข้ามาได้นะครับจากผักหวานป่า ครับ จะพามาเบิ่งคลองไส้ไก่นะครับที่ขุดไว้ ว่า ได้ผลเป็นจั่งใดนะครับสำหรับคลองไส้ไก่ ครับ ต้นนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ แก้วขมิ้นให้ผลผลิตปีแรกเลยนะครับผม ชุดแรกเลยนะครับชุดนี้เอาไว้กินสุกครับ ลูกอาจจะบ่งามปานใดนะครับมีลูกงามบ่งามนะครับตาม ความสมบูรณ์ของ การให้ปุ๋ยให้น้ำเนี่ยครับปลูกแบบอินทรีย์นะครับผมได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ครับ ส่วนตัวนั้นน่าจะเป็นกิมหงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับลูกใหญ่เลย แก้มแดงๆนะครับหน่วยใหญ่ๆลูกหนึ่งกะเกือบโลพุ่นละครับผม มะม่วง มาเบิ่งคลองไส้ไก่ ผลการทำคลองไส้ไก่ ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะขูดลงไปนะครับเพื่อเป็น บ่อชะลอน้ำนะครับผมเป็นบ่อขนมครกนะครับเอาไว้ชะลอน้ำบ่ให้น้ำไหล หายไปในเทื่อเดียวนะครับผมก็จะเก็บไว้รักษาความชื้นบริเวณโคกนะครับ แล้วก็ซ้ายมือนี่นะครับผม ซ้ายมือจะเป็น ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ จะมีขวด มี หยังกะจะมีน้ำนะครับในนี้นะครับจะเป็นบ่อขุดลงไปเกือบ2เมตรนะครับน้ำตอนนี้ก็เต็มบ่อเลยนะครับ ขวดตัวนี้ใส่ไว้ก็เพื่อเป็นที่เป็นโพรงอากาศนะครับเอาไว้เติมอากาศในดินแล้วก็เอาไว้เติม น้ำรักษาความชื้นในดินครับผมขุดลงไปแล้วก็เอาขวด มากั้นดินไว้ไม่ให้ดินถล่มไม่ให้ดินสไลด์ลงครับผม หญ้าบริเวณรอบๆก็เริ่มเต็มแล้วนะครับแต่ก็จะได้เคลียร์ต่อไป เบิ่งกะเพราครับผม กะเพราหลังจากได้รับฝนนะครับกะเพราก็เริ่มงามแล้วนะครับผม ผักกะเพราช่วงนี้ก็บักหอยนะครับผม ผัดใส่กับบักหอยผัดใส่หยังก็ได้นะครับสำหรับอาหารที่จะมาลดต้นทุนลด อย่างในครัวเรือนก็จะเป็นหอยนะครับผมตามฤดูกาล ผัดหอยผัดปลาผัดหยังไปนะครับผมช่วงนี้ เบิ่งครับน้ำ ในคลองไส้ไก่ สองฝั่งคลองก็ จะปลูก ข่านะครับผมปลูกข่าปลูกพืชผักต่างๆนะครับบริเวณนี้ชันเลยนะครับผม น้ำมาแห้งครับผมถ้าน้ำมาแห้งก็จะเซาะ ลงไปลึกแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ เอาศาสตร์พระราชาตามแนวทางของในหลวงร.9นะครับมาใส่ก็เป็นจะเฮ็ดเป็นแก้มลิงนะครับผม เดี๋ยวก็จะเฮ็ดเป็นแก้มลิงนะครับเพื่อชะลอน้ำบ่ให้น้ำ ไหลเร็วเกินไปนะครับเอาไว้รักษาความชื้น ในดินให้กับต้นไม้อื่นๆนะครับโซนข้างบนนะครับ ดูมะม่วง พันธุ์หยังน้อครับพี่น้องเบิ่ง ติดผลผลิตปีแรกเลยนะครับบักม่วง ในสวนก็เริ่มมีผลผลิตนะครับเฮ็ดสวนมา 2-3 ปีก็เริ่มเห็นผลนะครับ ไม้ผลปลูกมาประมาณ2ปีนะครับเริ่มปลูกไม้ผลปีแรกนะครับ กับปลูกกล้วยนะครับเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ ต้นกล้วยก็จะยังบ่ค่อยเน้นปานใดแต่ว่ากล้วยก็สามารถสร้างรายได้เสริมเข้ามาได้นะครับจากการขายปลีขายเครือนะครับเบิ่งนกนี่ครับ นี่ครับ แก้วขมิ้นก็ดกอยู่นะครับผม โชคอนันต์นะครับแก้วขมิ้น แล้วก็ตัวนี้บ่แน่ใจว่าพันธุ์หยัง หล่นหลายนะครับ เจอลมเจอหยังพัดดอกหล่นร่วงเบิดเนี่ยครับ เดี๋ยว พาเบิ่งคลองไส้ไก่ เดี๋ยวน้ำจะไหลหายเบิดก่อนนี่ครับ ตรงนี้จะขุดเป็นบ่อขนมครกแต่ว่า น้ำเขาชะล้างหน้าดินลงมากะ ตื้นแล้วนะครับผม จะมีทรายเต็มเลยนะครับทรายในบ่อนี่ก็จะเอาไว้ ขึ้นมากลบกอข่านะครับผม กลบกอข่า เพื่อสร้างหน่ออ่อนนะครับเฮ็ดหน่ออ่อน ครับจะเฮ็ดเป็น3แยก แยกลงมานะครับอ๋อตรงนี้จะเป็น4แยกนะครับ ข้างบนจะเฮ็ดคลองลงมาอีกอยู่ครับผมทำเป็นคลองลงมาเพื่อมาบรรจบกันกับตรงนี้นะครับผม เฮ็ดอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยแหละครับเหมือนไส้ไก่ตามชื่อเขานี่แหละครับผม เป็นคลองไส้ไก่นี่ครับมาดูฝั่งนี้ เดี๋ยวอ้อมมาฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้ก็กำลังขยายออกมาครับผม ปกติบริเวณนี้นะครับน้ำท่วม น้ำจะท่วมนี่ครับบ่อขนมครกเพิ่งขุด เดือนนี้เลยนะครับผม ขุดเพื่อรองรับหน้าฝนปีนี้นะครับ บ่อนี้นะครับก็จะรักษาความชื้นให้กับโซนนี้นะครับผม เพราะว่าโซนนี้ก็ นานๆย่างมารดน้ำทีหนึ่ง ก็ปลูกเป็นพืชที่ประหยัดน้ำเช่นข่านะครับผมรดน้ำแค่เทื่อสองเทื่อเขาก็ติดเองแล้วนะครับ นี่ครับติดหมดแล้วนะครับ ติดแล้ว โคกนี่ปกติน้ำท่วมนะครับผมก็ ขุดดินจากคลองนะครับขึ้นมาเฮ็ดเป็นโคกเพื่อที่จะเอาไว้ปลูกผักหวานป่าในปีนี้นะครับผม ทำให้บริเวณนี้ปลูกผักหวานป่าได้ปลูกผักที่ ไม่ชอบน้ำนะครับได้นะครับผมเช่นผักหวานป่านะครับต้นไม้อื่นๆที่ ได้น้ำหลายๆรากเขาจะเน่านะครับผม บริเวณนี้ปกติน้ำท่วมนะครับ นี่ครับก็ขุดดินจากคลองตรงนี้แหละครับขึ้นมา เพื่อสร้างเป็นโคก ให้กับบริเวณนี้นะครับโคกเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ปลูกให้เต็มพื้นที่นะครับทยอยปลูกไปเรื่อยๆครับสำหรับคลองไส้ไก่นะครับผมก็จะบ่ขุด ให้เป็น ชันลงไปทีเดียวนะครับก็จะมีหม่องลึกและก็หม่องตื้นนะครับสังเกตครับผม จะเฮ็ดเป็นแก้มลิงไปเป็นระยะระยะนะครับผมครับ ทุกช่วงประมาณ1เมตรนะครับก็จะเฮ็ดเป็นแก้มลิงไว้นะครับ ค่อยขุดให้มันเป็นแอ่งไว้นะครับเพื่อเก็บ น้ำ บ่ให้ หาย ไปจากสวนนะครับ นี่ครับความ ชุ่มชื้น ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ก็ถือว่างามอยู่นะครับการปลูกต้นไม้นะครับก็แนะนำให้ปลูกช่วงเดือนเมษายนนะครับผมจะดีกว่าช่วงปลายหนาวนะครับ ช่วงปลายหน้าหนาวนะครับต้นไม้เขาจะ แห้งตายนะครับมันแล้ง แนะนำให้ปลูกตั้งแต่ช่วงเมษายนถึงตุลานะครับผม จะได้ประหยัดน้ำครับผม ช่วงอื่นๆถ้ามีระบบน้ำดีพอก็สามารถปลูกได้คือกันนะครับแต่ว่าสวนผมจะเน้นเป็นการปลูกแบบประหยัดน้ำนะครับค่อยๆทยอยปลูกไปเรื่อยๆนี่ครับผม คลองไส้ไก่ ตรงนี้ก็เพิ่งลอกขึ้นมากลบตรงนี้นะครับแล้วก็เฮ็ดตรงนี้ให้มันเป็นโคกเล็กๆนะครับเป็นขั้นเล็กๆตอนนี้ก็ส้มโอกำลังแตกยอดครับผม ส้มโอ ทางนี้ก็มีข่านะครับที่ค่อยๆขยายพันธุ์เพิ่มเติมไปเรื่อยๆครับผม ผักหวานป่า ผักหวานป่าต้นนี้เพาะเองนะครับ ก็ยังรอดอยู่นะครับอยู่กลางแจ้ง ครับ ตรงนี้ย่างอ้อมมาก็จะเป็นคลองที่อ้อมมาจากข้างบน ตรงนี้ก็เป็นบ่อขนมครกอีกบ่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นแก้มลิงที่เฮ็ดไว้ ลึกประมาณ 60-70 เซนติเมตรนะครับ ดินที่ขุดจากตรงนี้ก็เอามาปลูกบักนาวครับผม เฮ็ดเป็นกระบะปลูกบักนาว เศษไม้อัดเก่านะครับผม ครับ บรรยากาศหลังฝนตกครับผม ก็สดชื่นเลยนะครับ ขนุนต้นนี้นะครับผม เป็น สำหรับขนุนต้นนี้นะครับ ใบเป็นแบบนี้ บ่แน่ใจว่าเป็นหยังนะครับ ต้นอื่นๆก็งามดีอยู่ครับ อาจจะโดนแดดโดนหยังหลายเกินไปนะครับผม หรืออาจจะขาดปุ๋ยบางชนิดนะครับ ฝากพี่น้องแนะนำเข้ามาได้นะครับผม ผมก็ยังบ่ทันเชี่ยวชาญในเกษตรอินทรีย์ปานใดนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผม ครับ น้ำที่ไหลลงมาจากข้างบนครับผม สังเกตลักษณะคลองไส้ไก่ผมจะประมาณนี้ครับผม ขุดเป็นแอ่งเป็นแอ่งไว้นะครับผม หลักๆก็จะเป็นข่านะครับในสวน อัปเดตหม่อนเชียงใหม่หน่อยครับ หม่อนเชียงใหม่ติดหมดแล้วนะครับ หม่อนเชียงใหม่ 10 กว่ากิ่ง 11 กิ่งนะครับ ติดหมดแล้ว ติดทุกกิ่งเลยนะครับ หม่อนเชียงใหม่ ก็เป็นพืชอนาคตอีกชนิดหนึ่งนะครับ ในสวน หม่อนเชียงใหม่ติดหมดแล้วครับผม แล้วก็ปลูกพริกปลูกหยังแซมไปครับ ทุก 1 ตารางเมตรนะครับ สังเกตจะมีพืชผักเกือบทุกชนิดนะครับผม มีขนุน ข่า พริก หม่อนนะครับ มะละกอ ผักหวานครับ ใกล้กันกับกล้วย ถั่วแห่นะครับ ถั่วแห่เกษตร ปลูกเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ ถั่วแห่เกษตร โตไวนะครับ ให้ร่มเงากับไม้ต้นอื่นๆได้ไวนะครับผม เบิ่งกล้วย มีงามแหน่บ่งามแหน่ ตามปกติของเกษตรอินทรีย์ที่บ่พึ่งพาเคมีนะครับผม ครับ อันนี้เป็นมะม่วงอกล่องครับผม จากกิ่งตอนเบิ่งพี่น้อง ให้ผลผลิตในปีนี้เบิดเลยนะครับ มะม่วง พอได้กินในสวนนะครับ บ่ต้องไปแล่นหาไกล ครับ นี่ก็เป็นบ่อขนมครกอีกบ่อหนึ่งนะครับผม ข้างบนนี้ก็จะหาไม้พันธุ์ดีอีกจักหนึ่งชนิดมาปลูกนะครับ ข้างกับบ่อขนมครก เพราะว่ายังโล่งอยู่นะครับโซนนี้ อ๋อ นี่ครับ ยะนาง ลืมดู ซุ้มยะนางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในสวน ระบบน้ำก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ว่าน้ำยังบ่พอใช้ปานใดครับผม ผมอาจจะได้ย้ายไดตัวนี้นะครับ ไปใส่ในบ่อที่ผมขุดเอง เพราะว่าตรงนั้นจะลึกกว่านะครับ เก็บน้ำได้หลายกว่า ครับบ่อขนมครกตรงนี้จะเก็บรักษาความชื้นได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าผมกะลอก ลงไปอีกนะครับ ในปีนี้ เบิ่งครับ ความลึก ก็เกือบเป็นคลองแล้วล่ะครับผม เพียงหน้าแข้งนะครับ บางจุดก็ถึงหัวเข่านะครับ เอาดินขึ้นมากลบโคนข่าแล้วก็เฮ็ดให้ ตรงนี้กลายเป็นโคกนะครับ เพื่อจะปลูกต้นไม้อื่นๆนะครับผักม่วง น้ำดอกไม้นะ ยังติดดีอยู่น้ำดอกไม้ โซนนี้ก็กำลังเพิ่มไม้ผลนะครับ เพิ่มไม้ผลไม้ยืนต้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามงบประมาณนะครับ ค่อยๆทยอยซื้อมาปลูก ข่าแดงอ่อนครับผมบัดนี้ กล้วยต้นนี้เจอลมคอหักแล้วครับพี่น้อง แต่พอได้กินครับผม ปลูกแบบธรรมชาติ แล้วก็ตัดเอาไว้เฮ็ดเอาไว้กินเองนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นผักหวานป่า อายุ1ปียังบ่งามปานใดครับโซนนี้เพราะว่า ยังแดดอยู่นะครับโซนนี้เบิ่งบักไฟใบใหม่เลยครับโซนนี้จะเจอแดดเต็มๆเลยครับผม มะไฟใบไหม้แล้ว หลังกระท่อมน้อยนะครับ กระท่อมน้อยอันนี้ก็ไว้นั่งกินกาแฟนะครับชมวิวในสวน ตอนแลงก็ได้ร้อนๆก็มานอนตรงนี้นะครับ ครับข่าได้รับน้ำ สดชื่นเลยครับข่าแดงอ่อนกำลังออกหน่อ นี่ครับ กำลังมีหน่อ ออกหน่อเยอะเลยกบโคนใหม่นะครับผม หน่อก็จะ ถ้าเป็นสีแบบนี้นี่หน่ออวบเลยนะครับผมสีแบบนี้ ออกเป็นสีชมพู ครับ ตรงนี้จะปลูกข่าเหลืองนะครับเพิ่งขยายพันธุ์มา ข่าเหลือง ปลูกเป็นม่านบังกระท่อมนะครับม่านบังแดด ให้มันสูงขึ้นมาจักหน่อยข่าเหลืองจะสูงกว่าข่าแดงนะครับผมเวลาเขาโต ต้นเขาจะสูงกว่าลำยาวกว่า นี่เป็นผักหวานป่าที่เพาะไว้ครับผมเพาะไว้ใกล้นี่นะครับเกือบน้ำท่วมครับผมผมก็ขุดเป็นคลองลอกคลองไส้ไก่กันไว้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็เพิ่งขุด อันนี้ก็เป็นคลองเล็กๆนะครับ ของ โซนของกระเจียวหวานนะครับผม ขุดคลองตรงกลางเล็กๆข้างนี้ก็กำลังว่าจะขุดแต่ว่ามันบ่ทันแล้วนะครับผม เอาไว้เป็นคลองให้กับข่า ขุด ไปเรื่อยๆครับพี่น้องถากถางหญ้าออกก็กลายเป็นคลองเองนะครับเวลาน้ำมานะครับเขาก็จะ เซาะไปเองเขา ครับ นะครับคลองที่ขุด ล่าสุด ครับ ก็ถือว่าเก็บน้ำในสวนได้ดีอยู่นะครับ คลองนี้เก็บได้หลายเลยล่ะครับผม หลังจากฝนตกนะครับ เบิ่งครับ ปกตินะครับ น้ำจะไหลลงไปข้างล่างเบิดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มีคูมีคัน แล้วก็กลายเป็นคลองนะครับ เก็บน้ำ ช่วงหน้าฝนก็จะประหยัดน้ำไปได้หลายเลยครับผม ก็ประมาณ 3-4 มื้อพู้นล่ะครับ ถึงจะได้รดน้ำนะครับ ถ้าเกิดฝนบ่ตก เพราะว่าดินจะมีความชื้นไว้นะครับ ตัวนี้ปลูกเป็นพะยูงไว้ครับผม ไม้พะยูง จะปลูกป่าน้อยๆนะครับ บริเวณริมรั้วตรงนี้แหละครับ ต้นสักกำลังโต ครับ สะเดา สะเดามันจากกิ่งตอนนะครับ ตอนเองไปเลยนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เอาบรรยากาศในสวนมาฝากเพียงเท่านี้ครับผม เอาคลองไส้ไก่มาเป็นไอเดียให้กับพี่น้องนะครับ ที่มีปัญหาน้ำท่วมนะครับ น้ำแล้งนะครับ น้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำขังนะครับ สามารถเอาคลองไส้ไก่นะครับ ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผม จัดสรรให้เขาอยู่ในส่วนที่เขาควรจะอยู่นะครับผม เพื่อที่จะรักษา หรือว่าสร้างพื้นที่ปลูกให้กับต้นไม้อื่นๆในสวนนะครับผม เช่น เนี่ยนะครับ <coughs> ข่านะครับ ปลูกริมคลองได้เลยนะครับ ปลูกริมคลองไส้ไก่ หรือต้นไม้อื่นๆที่เขาทนน้ำนะครับ ทนแล้ง ก็ปลูกได้ครับผม โอเคครับ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ